บนหลังคามหารัตนวิหารคด ซึ่งถ้าสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ไปกราบอาราธนา พุทธบุตรทั่วโลกหลากนิกาย มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรา มหารัตนวิหารก็จะรองรับพุทธบุตรได้เกือบล้านองค์นะจ๊ะ การเห็นภิกษุจำนวนมากอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย จริงๆแล้วท่านก็อยากจะรวมกัน อยากจะมาทำความรู้จักกัน เพื่อจะมาปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่อง การศึกษาคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะได้ น้อมนำมาปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน แต่ว่าหาที่ประชุมรวมกันยังไม่ได้ เราก็มารับภาระกันตรงนี้ ซึ่งเป็นทางมาแห่งบุญของเรา การได้เห็นสมณะเป็นจำนวนมากอย่างนี้ เป็นมงคลอย่างยิ่งนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรามารับบุญใหญ่นี้ จะได้มีโภคทรัพย์สมบัติติดไปในภพเบื้องหน้า จะได้เกิดอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้นนะจ๊ะ